ครับผมซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องอาจารย์ช่างทุกท่าน FC ทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาดูนะครับหลังจากที่ทำการเผาหัวเทียนนะครับ เพื่อปลุกให้ ฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับ จะสามารถใช้งานได้ต่อจริงหรือไม่นะครับ คลิปนี้เรามาดูกันนะครับ มาพิสูจน์กันว่าเผาแล้วใช้งานได้ไหมนะครับ ไปชมคลิปกันเลยครับเพื่อนๆ
ครับผมนะครับหลังจากที่เฮาเผาหัวเทียนมาแล้วนะครับ อันนี้หัวเทียนเผาเด้อไม่ใช่มาทำหลอกๆได้นี่อันนี้เผาจริงครับเผาเมื่อเช้าที่ว่าแดงๆนะครับ อันนี้ที่ไปเผาถ่านนะครับ เผาจากเตาถ่านนะครับ จากเมื่อเช้านะครับ ตอนเราไปเผา นะครับเขี้ยวนะครับ จะชิดกันเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้งัดออกเด้อนะครับ อันนี้ปล่อยให้เย็นแล้วมันก็จะห่างแบบนี้นะครับ นี่แหละที่ว่าทำไมต้องตั้งระยะห่างเขี้ยวให้ได้ตามสเปคเขาบอกนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราเผาแล้วเด้อพี่น้อง เราเผาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ ใส่รถนะครับ รถจะติดไหมนะครับ เผาแดงๆนะครับ อันนี้หัวเทียนที่บอดแล้วนะครับ มันจะใช้งานได้ไหมนะครับ อ่ะนะครับ อีก2อันนะครับของเวฟเดี๋ยวเรามีเวฟลองอยู่นะครับเอาก่อนอื่นลองกับเทน่าก่อนนะครับ ถอดเลยพี่น้อง ย้อนแสงนิดนึงเด้อนะครับ กล้องย้อนแสงเด้อ หัวเทียนเทน่าครับหัวเทียนเทน่าเดี๋ยวเอาหัวเทียนที่เราเผานะครับ ไปใส่ครับ อันนี้เด้อไม่ได้หลอกเด้อนี่ นะครับ เบื้องจากสภาพครับพี่น้องนะครับ อันนี้คือเผาจริงๆนะครับ เผาเมื่อเช้านี่แหละแดงจึ่งคืงเลยนะครับ อันนี้หัวเก่านะครับ สภาพไม่ค่อยดีแล้ว นะครับ ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับนี่แค่ขัดซื่อๆนะครับ ขัดซื่อๆพี่น้องขัดแล้วก็มาใส่รถนะครับ เดี๋ยวติดบ่นะครับติดบ่ติดเดี๋ยวมาฟังเสียงกัน นะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงครับพี่น้องฟังเสียง ฟังเสียงครับ เป็นอันว่าติดนะครับ เดี๋ยวเขาไปลองใส่กับ Honda Wave นะครับ เดี๋ยวย้ายเวฟเข้ามาก่อนแป๊บหนึ่ง ครับผมพี่น้องนะครับ อันนี้เป็นหัวเทียนที่เผามานะครับ เบิ่งจากสีโรดนะครับ ของเวฟเด้อนะครับ หัวหนึ่งได้มาจากเวฟร้อยนะครับ หัวหนึ่งได้มาจากเวฟร้อยพี่น้อง นะครับ หัวหนึ่งได้มาจากเวฟร้อยไม่ติดเข็นมานะครับ เปลี่ยนหัวเทียนแล้วติดนะครับ อีกหัวหนึ่งนะครับ ได้มาจากสปาร์คแซดนะครับ เข็นมาเหมือนกันไม่ติดนะครับ เปลี่ยนหัวเทียนไปติดนะครับ นะครับ ทั้งสองหัวนี้มีเขม่าดำเต็มเลยนะครับ ไม่ติดนะครับ ทีนี้เราไปเผานะครับ เผาจากเตาแก๊สนะครับสองหัวนี้นะครับ ไม่ได้เผาจนแดงนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ลองดู นะครับ ว่า จะติดหรือไม่นะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวมาใส่กันครับ ถอดก่อน นะครับพี่น้อง ถอดแป๊บนึงครับ โอ้ยคลิปนี้ยาวแน่นอนนะครับ คลิปนี้ยาวนะครับ คลิปนี้ยาวแน่นอน นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องความยาวนะครับเพื่อนๆยาวแน่นอนครับคลิป นะครับ อ่ะอันนี้ก็ถอดอยู่นะครับ อ่ะนะครับ อันนี้ถอดออกมานะครับจากเวฟนะครับ อ้าวนี่นะครับ หัวใหม่นะครับหัวที่เผานะครับ มันจะคนละสีนะครับนี่นะครับ อันนี้ถอดออกมาจากรถนะครับ อันนี้จะไปใส่นะครับที่เผามานะครับ ติดไม่ติด นะครับ เดี๋ยวรู้กัน โอ้ยใส่ยากครับพี่น้องอยู่ในเหลือเกินนะครับ เอาแล้วยังไม่ได้ทำความสะอาดเกลียวเลยนะครับ ไม่ต้องเอาถึงมากเอาแค่รู้ว่าติดเนาะนะครับ ไม่ต้องขันแน่นหรอกนะครับ มันไม่หลุดหรอกแค่สตาร์ทเฉยๆนะครับ เอามาฟังเสียงพี่น้อง มาฟังเสียงครับ มาฟังเสียง อ้าวติดนะครับ ติดนะครับจากเดิมมาไม่ติดเด้อนะครับอ่ะเราจะลองหัวที่สองนะครับ จะลองหัวที่สองครับจะติดอีกไหมนะครับ จากนี้ก็คือหัวเทียนที่เราเผามานะครับเพื่อนๆหัวเทียนที่เราเผานะครับเผามาแล้วนะครับติดนะครับ ติดครับพี่น้องติดนะครับ อ่ะนะครับนี่อีกหัวหนึ่งที่เผามานะครับดูสีเด้อเดี๋ยวจะว่าหลอกกันเด้อ นะครับ เอาใส่แล้วนะครับ จะเข้ายากสักนิดนึงเพราะว่ายังไม่ทำความสะอาดเกลียวนะครับเดี๋ยวถ้าผมไปทำความสะอาดเกลียวเดี๋ยวว่าหาผมมาชี้หกชี้ตัวอีกเด้อนะครับ อันนี้คือเผามาแล้วก็ใส่เลยนะครับ แค่ขัดนิดนึงขัดเคี่ยวหัวเทียนนิดนึงนะครับเพราะว่าขัดขี้เขม่าออกนะครับจากการเผาไหม้นะครับ อ่ะนะครับ หัวที่สองครับ ติดไม่ติดเดี๋ยวรู้ ติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ นะครับ ก็นะครับ สรุปให้นะครับหัวเทียนบางหัวนะครับเอาไปเผาดูก่อนก็ได้นะครับเพื่อนๆถ้ามันบอดบ่อยๆเอาไปเผาก่อนนะครับแต่อย่าเผาจนแดงมากนะครับ เดี๋ยวไส้หัวเทียนขาดนะครับ เผาแค่ ให้ขี้เขม่า มันแห้งแล้วก็ ให้มันหลุดร่อนออกนะครับพี่น้องนะครับเอาแค่นั้นพอ นะครับ แล้วก็ เอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็ไปลองสตาร์ทดูนะครับ อันนี้ที่ทำนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่เสียหายนะครับเอาไปลองทำดูนะครับ สำหรับท่านที่หัวเทียนบอดบ่อยๆนะครับ ซื้อบ่อยจนขี้เกียจซื้อแล้วนะครับลองเอาไปเผาดูนะครับเผาแล้วมาทำความสะอาดนะครับอาจจะยังใช้ได้นะครับเพื่อนๆแต่อย่าเผาจนร้อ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 นแบบ จนแดงนะครับเพราะว่าถ้าร้อนจัดๆนะครับไส้แกนกลางนะครับจะขาดนะครับเพราะว่าไส้แกนกลาง ต่อกันไปต่อกันมาจากเกลียวข้างบนนะครับ เป็นขั้วไฟขั้วบวกนะครับ แล้วก็จะมาทะลุฝั่งนี้นะครับ จริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆตัดตรงนี้ออกนะครับตัดตรงเกลียวออก นะครับเพื่อนๆจะ ตีไส้กลางออกแล้วก็เอาไปทำเป็นตัววัดกำลังอัด นะครับเอาสายลมมาใส่แล้วก็ไปหาซื้อเกียรวัดมาใส่นะครับก็เป็นตัววัดกำลังอัดได้เหมือนกันนะครับ เอานะครับอันนี้เป็นเพียงแนวทางนะครับที่นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้ดูได้รับชมกันนะครับว่า หัวเทียนที่เราเผามานะครับ ก็ยังสามารถใช้ได้นะครับ จากเดิมรถไม่ติดนะครับ จากเดิมรถไม่ติดนะครับ มีขี้เขม่าเกาะเยอะนะครับ รถไม่ติดเราเปลี่ยนออกเราไปเผาแล้วนำมาใส่รถนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมเนี่ยเด้อ นะครับ ไปแล้วพี่น้องนะครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับผม